มือนี่ผมได้ทำการแต่งตัวโคตรตึงทรงกล้วย ก้ามทอง แล่ปื้อปื้อ และก็ปืนอาร์คมาดูสิว่ามันจะได้คิวหลายบ่สู Let's go ไปเบิ่งเอา
เอ้ยมีตัวมีตัว ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง ดาวสองดาวสองอยู่บ้านแอลบ้านแอล105มันต้องชุบกันแต่สัว แล้วก็ฟังทะเล30มีตัวหนึ่ง เดี๋ยวชุบกันได้เบิดกูดัดแม่งแล้วห่าวแล้วโคตรเหรอ
ไปตรงนั้น
อายุมันดาวสองริมทะเลมีตัวหนึ่ง อ๋อบ่เห็นว่าบ่เห็นว่า ดาวอีกนึง
Double kill.
นี่นายดิสัว ดาวอีกดาวอีกเหลือบักริมทะเลน่ะ
Triple kill.
เอ้ยมึงเห็นตัวว่ะ มึงบักไฟเสียได้จอให้ สวยสวยมึงจะจื้อเท่าไหร่ มาแต่คุณมาแต่คุณบักนี่มาแต่คุณ แม่นแต่ว่าขันตัวเปิดไว้ได้ให้สีดีกว่านี้เมื่อกี้
คนอยู่แอร์ดรอปไป
เรียบร้อยเรียบร้อย ไอ้มี300เองนะมี300มันอยู่ฝั่งไหนมันอยู่ฝั่งไหน
ไอ้
Quadra kill.
ขวาก็มีไอ้ขวาก็มีขวาก็มีเลย
กูโคโน
Dominating.
ไอ้ยัง
Unstoppable.
มันดันมาเอาไอ้เมื่อกี้ เนี่ยอยู่บังเก้าบังมัวเขาตายแล้วมัวเขาตายแล้วสัว เจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะดูเมกเจ็บอยู่นะเติมหนึ่งอยู่นะงี้เขาเป็นร้อยนะว่าเป็นอย่างเขาปาดไส้เขาเองก็ได้ถ้าเขาพูดบ่ได้
มีบ้านเขียวไอ้บ้านเขียวบ้านเขียว
ไปตรงนั้น
นี่ดิเอาแล้ว อันของมาเอาสมนี่ก็ได้นะสมนี่ก็ไหลกัน ขบวนพีกนะขบวนพีกนะมาหัวสลิงมันเขียวแล้วกระดาษเข้าบ้านเดียวเนี่ย
พบศัตรูแล้ว
ในห้องน้ำตัวนึงในห้องน้ำตัวนึงมาฆ่าน่ะขี่แตกเพราะขี่ดอกม่วงส้มครับพวกเรา ฮะข่อยคือไม่ได้คิดว่าคนติดตีลาดเลย
สกิลคือรออยู่
มันมีตีพีกลาได้เด้อตีพีกลาได้ตัวนึงอ่ะไอหินมันเมื่อกี้
Rampage.
สุกกระสุนเขียวเขาได้หลายปะ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว165 165 150มันจะดันมาหัวสลิงนี่ ดาวนึงดาวนึงข้างบน หัวสลิงหัวสลิง ไหวไปเขาดันเขาวงปาดไส้ลงล่างก็ได้ หนาเขานี่ใกล้ๆนี่
ดาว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 
บักได้บ้านแน่นอนดาว
เยี่ยมสวยสวยสวยแต่เดียว
บักบ้านไม่เดี๋ยวบอกเมื่อกี้ไหมเนาะ
แน่นแน่น
สวยถือว่าทำดีนะ บักบนมาชุบกันบักบน เพื่อนโดนเพื่อนโดน
ทั้งเขาไอ้ทั้งเขา
สกาสามนะศพเนี่ย ไปปาดสายลงอะไรฮะ มุมมันบักฮะเล่น บ้านล่างนี่ได้บ้างแต่มันห่างๆสุดระยะไปนะ แล้วบ้านล่างกันระวังนะอาจจะมีโตก็ได้
มันยิงมันยิง
ตั้งไว้ว่าหลายๆก็ได้พอเพียงเอา ชัวร์
โดนโดนโดนบู
ใจเย็นถ้าใจเย็นมันตีนึงแหละ
ไปตรงนั้น
ระวังหลังเขาครับ วงต่อไปเขาค่อยดันก็ได้มันเหลือหลายอยู่ เดี๋ยวมันก็ยิงกันเองนะมันก็ยิงกันเอง ดาวนึงดาวนึงบักปลอม
ตอนนี้ยาเจ็บได้ไปเดียว
Killing spree.
มันคนละตีมันยิงกันได้คนละตีแล้วเยอะเข้าไปฟังบ้านสองสันนะ
Killing spree.
มันมามันดันมามันดันมา
Thanks.
ตายแล้วอยู่ เสาไฟ
เอ้าบาเต้อยู่ไหนทุกคนตัวอยู่นี่บ่าเต้ เต้กูก็อยู่ในว่าโดดแท้ อุ้ยไอ้กูว่าเป็นมูกูเมื่อกี้แม่งลืมบึง พลาดเลยว่ะเต้ว่า
โอ้ย
แม่เมื่อกี้กูเด้อ
เต็มเลย
เดี๋ยวพลาดละ หาวะ ขวาซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวา ดูเมกตึงดูเมกยิงฟรีได้ดูเมก โอ้ยตัวเล่นปืนนี่ยังตัวเขาเล่นปืนขี่ได้เลย สวยสวยสวยเล่นเลย
สุดท้ายเสียงอยู่
ตึงอ่ะตึงอ่ะดีแล้วดีแล้วแมนตีเขาตึงเกิน แมนตีเขาตึงเกินนั่น
ฉันต้องการกล่องยา
เอามาเอายายายา สวย
หลัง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 มือรู้จักหลังปะฟังเสียงออกก็ได้กันสวย
สวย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 
สวย
ไอ้บอกผมไปเร็ว
ปันกันปันกัน
นี่
สู้ไปมันสู้กันได้ขันน้าบ่ไหว อะไรอย่างงี้ สวย กูโดนไว้ปืนบักอันนี้
มีไอ้ว่าบัว
เจ้าเคยเล่นดีมลีกแมนครับเคยครับ ดีมลีกซ็อกเกอร์ ตึงเอาพี่น้องตึงเอา ถือว่าทำดีแล้วถือว่าทำดีที่สุดในโลกแล้วเอาแล้วจังหวะนี้ก็ปล่อยยิกๆยังไงครับเจ้าป่าซ้ายเตียงหลังหรือเปล่าเอาดูเมฆเลือดไม่มีเฮดแบงยังไงวะแลนอย่างเดียวสีตายแล้วจะปุ๊บดิจิตอลเอาละพันยาบ่ขึ้นบ่ขึ้นเอาครับ สวยสวยทันอยู่ทันอยู่ตึงเอาดับไปเฮ้าสวยดับต้นไว้ปล่อยยิกๆเอายิงลงไปข้างล่างซอยมูนะมองพีกเห็นไหมมีปะมองพีกนะเปิดสโคปไปมองพีกอะ กกบกกกบกกกบกเออนั่นแหละอยู่กกบกก็แหละเออมีบ้ามันมูเขาได้ปะ
มันบังไหน
เออมันอยู่กกบกแหละเปิดสโคปไปเอาแม่ยิงแม่ไปสวยลมหนึ่งลมหนึ่งเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวจ่อยวอลเลยล่ะเออเอามันเออเอาหัวไป80แล้วดูเบกเข้าหัวไป80ปะคะนั่นเจ็บหลายวะนะเออตัวจอบเอาก็ได้ไปเออจอบเอาซอยมูเออเดี๋ยวก็แล่นออกมา เขาวงนะไปเออตัวเออใจเออ จอให้มูแล้วก็ได้ขันบอยเอ้ยตัวหมอกกัดเฮ้ยเฮียมันจากไหนต่อเออชึบตัวยูเทิร์กก็ดีแล้วนะพี่ยังไงเฮ้ยชึบปุ๊บเฮ้ยเอาแม่ไปเออยูเทิร์กก็ดีแล้วไปบอกบดีแม่งเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่เทิร์กเฮ้ยบักคาในแห่งไหนเอามันด้วยปวดเหรอดิจิตอลลบ ไป
ไอ้ว่าข่อยเบิด
เอออยู่กันอยู่กันมาคนละตีอยู่กันตัวอยู่ไปเลย ไป
ไอ้ว่าข่อยเบิด
ถูกไหมเออ มันกี่เดียวกันปะวะ มันคนละตีแมงซุ่มควายดิไอ้วอลายหลายบักปอนมันก็หลายตายแม่มันเดี๋ยวซุ่มนี่ฟ้าแมงเดี๋ยววะ
มันมีไอ้ว่าสั่งเลย
เออ สวยถือว่าทำดีแล้วถือว่าทำดีแล้ว